ฮัลโหล สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องฟ้าสาวลาว ทุกคน ฟ้ากะหายหน้าหายตาไปหลายมื้อเลยเนาะ เป็น10ปลายมื้อแล้วบ่ ช่วงนี้หั้นละแม่นเวียกฟ้าหลายเนาะทุกคนเนาะ แบบหลาย หลายแฮงเลย หลายๆเลย เพราะว่ารถก็แบบข้ามไปมื้อหนึ่งก็แบบบ่แม่นน้อยคันหั้นนะ ฟ้าก็ต้องเอาเวียกไปทำอยู่ที่บ้านพร้อมเนาะ เอาเวียกไปเฮ็ดอยู่เรือน และก็หลังจากบางเทื่อแล้วเวียกคือบางทิดก็คือฟ้าได้พักเนาะ บางทิดฟ้าก็บ่ได้พัก คือว่าวันอาทิตย์บางมื้อฟ้าก็พัก ก็ไปสวนแบบซี้นะ ฟ้าก็เลยบ่มีเวลาที่จะแบบมาอัดคลิปตัดคลิปหยังเลยนะทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าพี่ๆ FC ยังติดตามฟ้าอยู่บ่ คันว่าผู้ใดยังติดตามก็ขอบใจเนาะ ก็อย่าฟ้าวไปไสเด้อทุกคน เพราะว่าฟ้าก็ยังเฮ็ดคลิปอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเวียกหลายก็เลยบ่ทันได้อัปเดตคลิปอิหยังให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็พักหลังๆนี้ฟ้าก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ ก็เป็นไข้หวัดอิหยังตลอด ก็เลยแบบบ่ได้เฮ็ดอิหยังออกมาเลยทุกคน อากาศมันก็แบบร้อนแหน่ <laughs> ช่วงหนึ่งพัดว่าหนาวซี้นะ อากาศร้อนๆหนาวๆ เปลี่ยนอากาศตลอด ก็เลยบ่สบายหั้นนะ เขตบ้านพี่ๆ FC ก็เป็นจั่งใด ก็อากาศคือกันบ่ แถวปากซันก็คือช่วงหนึ่งก็เป็นแบบร้อนเนาะ ร้อนแบบร้อนหลายเลย แล้วมาอีก2-3มื้อหั้นนะ ก็คืออากาศเย็นเนาะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้บ่สบายเป็นหวัดเนาะ จั่งใดฟ้าก็ขอโทษพี่ๆ FC ทั้งหลายเนาะที่บ่ได้ทำคลิปลงเนาะทุกคน บ่ทันได้อัปคลิปให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าฟ้าก็บ่ได้หายไปไสเด้อ ฟ้าก็ยังเฮ็ดคลิปอยู่คือเก่าเนาะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะ แต่ว่าหั้นคือแบบช่วงนี้น่ะฟ้าต้องได้เฮ็ดบัญชี เฮ็ดออกมาอิหยังแล้วต้องได้วางบิลลูกค้าหลายเจ้าเนาะ ก็คือแบบบางมื้อก็คือออกเจ้าหนึ่งก็30ประมาณ20ปลายหรือ30คันเลยต่อเจ้าเนาะ ก็เลยแบบบ่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง ก็คืองานหนักมาก <laughs> งานหนักอีหลีเลยทุกคน แบบเมื่อยๆเลยแหละช่วงนี้ฟ้านะ จะเป็นแบบเมื่อยจากเวียกแล้ว แล้วก็ยังแบบอิหยังหลายๆอย่าง คือคนแพ้ก็แบบยุ่งๆกันหั้นนะ คือแบบบางคนก็คือออกแหน่ซี้นะ ฟ้าก็เลยแบบบ่ค่อยได้มีเวลาอิหยังนะทุกคน เพราะว่าขนาดฟ้าเอาเวียกไปเฮ็ดอยู่บ้านหั้นนะ ก็คือ เฮ็ดเวียกอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเนาะหมดมื้อแล้วซี้นะ หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วก็ได้เอาปึ้มจดทะเบียนไปเฮ็ดอยู่บ้านพร้อม เพื่อจะได้จดทะเบียนของมื้อนี้ และมื้ออื่นตื่นเช้ามาก็จึงแบบพิมพ์เข้าคอม แล้วก็ต้องได้แยกแต่ละเจ้าเพื่อจะวางบิลให้ลูกค้าอีกหั้นนะทุกคน แล้วก็มาไล่ตัวรายรับรายจ่ายอิหยังแหน่เนาะ ก็คือมันหลายแรงเลย <laughs> เวียกฟ้าคือเยอะมากๆ ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่ๆ FC เนาะได้เบิ่งกัน แต่ช่วงนี้ก็ฟ้ายังยุ่งๆ เดี๋ยวเคลียร์เวียกอิหยังก่อนเนาะ แต่ก็บางทีก็จะเฮ็ดออกมาแหน่ทุกคน บ่เห็นฟ้าหลายมื้อ อ้วนขึ้นบ่ทุกคน ฟ้าน่าจะอ้วนขึ้นเนาะช่วงนี้ฮะ น่าจะเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้ออกกำลังกายแหน่ เฮ็ดเวียกแล้วก็กินแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นมาเฮ็ดเวียกซี้นะ เฮ็ดเวียกเอาไปเฮ็ดเวียกอยู่เรือนก็คือประมาณบางเทื่อก็ 1 โมงอิหยังเนาะ ฟ้าจึงได้นอนซี้นะ ก็เป็นงานที่หนักอยู่ <laughs> ช่วงนี้หนักเนาะ พี่ๆ FC ก็มีคิดฮอดกันแหน่อยู่บ่ เพราะว่าบ่เห็นกันหลายมื้อเนาะทุกคน ฟ้าก็บ่ได้ไลฟ์สดอิหยังเลยทุกคนเอ้ย พี่ๆ FC ก็อย่าฟ้าวไปไสเด้อ ฟ้ายังบ่ได้ไปไสเลย <laughs> ติดตามแหน่เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟ้าแหน่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือบ่มีกำลังใจทุกคน เมื่อย <laughs> เมื่อยเวียกแรง ไว้มีเวลาเคลียร์เวียกเคลียร์งานอิหยังสำเร็จแล้วทุกอย่าง กะจะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ กะบ่ถึงขั้นกับว่าเคลียร์จนว่าแล้วหน้ามันอันนั้นอันนี้ดอกทุกคน แต่ว่าก็จะมีคลิปออกมาอยู่ แต่จะบ่มีหลายคือแต่ก่อนเนาะ ฝากติดตามฟ้าแหน่เด้อ ฝากเบิ่งฟ้าแหน่ได๋ แต่ว่าฟ้าเห็นข่าวช่วงวันที่ 28 บ่ แผ่นดินไหวเนาะ กะทุกคนยังอยู่เขตนั้นเป็นจั่งใด กะบ่ได้รับผลกระทบหยังหลายบ่ เพราะว่าทางฟ้าก็เห็นอยู่ช่วงที่แบบแผ่นดินไหวตอนนั้นเนาะ ประเทศลาวกะมีสะเทือนอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ กะสะเทือนอยู่เวียง จะเป็นอยู่เวียงจันทน์ อยู่นครหลวงนั่นแหละทุกคน กะสะเทือนอยู่ แต่ว่าเขตแถวปากซัน แถวบึงกาฬนี่ก็คือยังบ่ทันได้เห็นมีแบบสะเทือนหยังเนาะ กะคือว่าแหละมันก็ดีไปแหน่ แต่ว่าบ่รู้ว่าเขตอื่นเป็นจั่งใดเนาะ ผู้ใดกะรักษาสุขภาพ รักษาเนื้อรักษาตัวแหน่เด้อทุกคน ระมัดระวังกันแหน่เนาะ ฟ้าก็เป็นห่วง แต่ว่าฟ้ากะจะพยายาม มื้อใดเวลาว่างๆกะจะเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ๆ FC รับชมเนาะ กะช่วงนี้กะทุกคน แต่ว่าฟ้าก็ยังบ่ทันได้เซาเฮ็ด YouTube เทื่อเด้อ เพียงแค่แบบบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะ กะจั่งใดก็ฝากพี่ๆ FC ติดตามฟ้าคือเก่าหั้นแหละ <laughs> ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์ฟ้า ผู้ใดที่แบบติดตามกดไลค์กดแชร์ฟ้ากะขอขอบใจทุกๆคนเลยเด้อที่ติดตามฟ้าเนาะ เพราะว่าฟ้ากะหากะเริ่มเฮ็ดแหน่ แล้วบัดนี้หั้นตัวเองพัดบ่มีเวลาปานใดเนาะ กะช่วง น่าจะเป็นช่วงลดมันผ่านไปอิหยังก็น่าจะเริ่มมีเวลาขึ้นมาแหน่หั้นแหละ แต่กะฟ้าก็จะพยายาม พยายามสุดๆแหละ พยายามให้ตัวเองมีเวลาเพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะ พี่ๆ FC ก็อย่าฟ้าวไปไสเด้อ กะติดตามฟ้าแหน่ <laughs> ท้ายนี้ฟ้ากะขอบใจทุกๆคนเลยเนาะที่ติดตาม บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะที่ติดตาม แล้วกะเอ็นดูฟ้า <laughs> โตบ่ได้น้อยปานใดเนาะ <laughs> จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ คลิปนี้ฟ้าก็จะมาบอกพี่ๆ FC เพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ฟ้ากะลาไปก่อนทุกคน เพราะว่าเวียกยังหลายแฮง ตอนนี้ก็คือฟ้าก็ยังเฮ็ดบัญชีอยู่เนาะ มันก็ยุ่งๆแหน่ อิหยังมันเปลี่ยนแปลงหลายๆอันหั้นนะ ฟ้าก็เลยแบบ ก็เลยพักตัวนี้ไว้ก่อน กะเฮ็ดเวียกตัวนี้ให้มันเต็มที่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้กะลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.